เอ๊ะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องTungSTP Production นะครับ ยอฮู ซึ่งวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox นั่นเองยอฮูซึ่งวันนี้ก็อยู่กันใน map Sky
Diving
Simulator
วันนี้เราจะมากระโดดร่มกันนะครับ
กระโดดร่มหรือจะมาฆ่าตัวตายไม่รู้นะครับ เอาอันที่หนึ่งเลยเพื่อนเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงตรงกลาง
เออเริ่มอันแรกเลย ทำอะไร
นี่มันสามารถเปิด ปีกกลางลมได้นะซึ่งเราก็จะมาเปิดเจ้าหมีเปิดเลย
อ๋อ เปิดเลยใช่ปะ นี่ใช่ปะ เปิดปีกนะฮะ
เนี่ย นี่
เปิด
อ่านว่าตรงนี้เลย
เปลี่ยนเกียร์
เปลี่ยนเกียร์อันที่กลางนะครับอันที่สอง
อะ อะไรวะคือเปลี่ยนเกียร์
เนี่ยชุดปีกนะครับนี่มันปิดอยู่ก็เปิดไปเลยโอเคแล้วก็เล่น
เอออ่ะอ่ะ โอเคเอาแรกเลยนะ
อัน ชายหนึ่งหมื่นฟุต
เราจะกระโดดที่ความสูง หนึ่งหมื่น ฟุตนะฮะ จากบอลลูนนะฮะ
หืม
ฉันขอเข้าไปด้วย แต่ตอนนี้เรามีปีกนะ เราไม่ต้องกลัว
ใช่
เดี๋ยวฉันขอขึ้นไปยืนด้วยแล้วกัน ฉันจะยืนได้หรือเปล่า ไม่ใช่ฉันจะล่วงลงไปก่อน <laughs> เอ๊ะอ้ายนั่นไงว่าแล้วไงล่ะ
เออ ไม่เป็นไร
<laughs>
ฉันก็ตามมาไปตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
เดี๋ยวนะ ถ้าถ้าถ้ากลางตอนไหนนายบอกฉันด้วยนะว่าจะกลางตอนไหน
ตามตอนตามๆอ่ะ
เฮ้ยสนุกว่ะ
มาอยู่บนไหนเนี่ย
ไม่รู้เลยนายเห็นฉันปะ
ไม่ใช่ฉันเห็นได้
ฉันมีปีก <laughs> แต่ฉันไม่เห็นปีกนายเลยอะ ปีกนายอยู่ไหนวะ
มันอยู่ใต้ตัวฉันแล้วก็อยู่ตรงตูดฉัน
เออเพราะนายมันอ้วนกลมไง
ทำไมฉันลงทีหลังนายแล้วแล้วฉันก็
เอานายอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่บนหรืออยู่ล่างฉันวะเนี่ย
อยู่ล่าง
หานายไม่เจอ
โอ้ย
ไหนวะ
ไม่วะ
สู่ความเว้งว้างอันไกลโพ้นฉันเห็นนายแล้วฉันเห็นนายแล้ว
เฮ้ย
นายลงไปก่อนฉันนี่หว่า
ฉันกลางร่มก่อน
เพราะนายดิ่งหัวลง
ดื้อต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 ื้อ
เฮ้ย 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 กลางเลยครับ ปุ๊บ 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 แม่
นายอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยแหละ อยู่ <laughs> อยู่ข้างบนหัวนายเนี่ยแหละ
อ๋อเห็นแล้ว
เห็นยัง
เห็นแล้ว ว้าวสู่ความเวิร์ดวาไก่พูด
เฮ้ย เฮ้ย เรา เรา เราจะเอาเข้าวงกลมให้ได้สักอันหนึ่งไหม
โอเค
ดูที่ลองความแม่นหน่อย
ดูนั้นดูดิ
เข้าได้หรือเปล่า เอาวงไหนดีวะ
นั่งวงนู้นด้วยกัน
ฉันเข้าไม่เคยได้เลย พูดตรงๆนะ
ล่ะ
เออ
ตึ๊ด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 ตึ๊
เฮ้ย ฉันเห็นนายแล้ว
ดฉันเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีมากร้องเพลงด้วย
พี่โอ้ทิ่มหัวลง ฮิฮ
ทิ่มหัวมันจะไม่ค่อยิได้มันจะลงก่อนเสมอ ดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ได้
เกือบถึงโอ้ยโอ้ยได้เท่าไหร่โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้เท่าไหร่
เอ้ยกล้วย เอ้ย อืม มันเข้ายากหนึ่ง
นายอยู่ไหนเนี่ย
เข้ายากเหมือนกันนะเนี่ย
เราไปด่านที่สองกันเลยดีกว่า
เออ ไปไป
ด่านที่สองชื่อว่าอะไรอะ
ด่าน ไหน พิปโอเวอร์แฮง
ชิปโอเวอร์แฮง
ไป ตรงเอาตรงไหนดีปะ
ตรงนี้แหละ ซ้าย
ระวัง
เราจะบินไป
บินไปก่อนนะ
I believe I can fly เฮ้ยเราบินไม่ได้เลยเราไม่ต้องกางร่ม
ไปดิ กลางเลยได้ไหมเนี่ย เอาเหรอ
เดี๋ยวดิฉันบินไป
เออบินไปเลยก็ได้นี่บินเข้ารูเลยได้ปะ เฮ้ยจะเข้าวงกลมได้หรือเปล่า ปักหัวลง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 
อย่าพึ่งพักพักเลยพักเลย
เอ้ยเย้เฮ้ยฉันเข้าได้
อย่า
ฉันเข้ารูได้ <laughs> ฉันเข้ารูได้เย
ก็เกือบ นายเป็นสุภาพบุรุษของฉัน
้
Okay.
เราจะลองกลางแบบดีๆเอาใหม่เพื่อน เอาใหม่เราจะโดดจริงๆนะ
เอาไม่เหรอ โอเคเราจะโดดเข้ารูเลยไหม อ่ะเอาด่านไหน overhang เหมือนเดิมใช่ไหม
นี่ไงมีดูอยู่ด้านล่าง
ไป
ไปไปทางนี้แหละทางเดิมนั่นแหละจะไปไหน เราจะโดดแบบดีๆผมไม่ต้องลงหลุม
ฉันจะโดดเข้ารูเลยนะดูดิว่าจะโดดได้หรือเปล่าปิ้วโอ้โหเกือบเอ้ยแบะชนหินตาย
นี่สเต็ปหมุน นี่ดูสเต็ปหมุนบิวบล็อกบิวบล็อก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยระวังโอ้โห ลงสู่พื้นอย่างปลอดภัย
ขาหักพอดี ขาหักพอดีน้ำ
อันไหน
อันน้ำตก
น้ำตกนะ น้ำตก
ถ้าขอลงตรงน้ำตก
ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้อันตรายนะเนี่ย
แหมมีบุญคุณอันใหญ่หลว
เฮ้ยเฮ้ยฉันว่าฉันตายแน่เลยว่ะ แหวะ
ง
ลงน้ำ
เรา เราเอาใหม่ทีดิ
เออเอาลองใหม่ลองใหม่
เราจะ
น้ำตกน้ำตก
มาลงตรงนี้
รูมันอยู่ไหนอะนู่นนู่นนู่นรูอยู่ทางนู้น
ไหน
เข้าห่วงดิ
ผมมองไม่เห็น
เข้าได้เปล่าวะ
ได้อยู่เพราะเรามีปีกถ้าไม่มีปีกนี่ไม่ได้เลยนะกลางร่มไม่ทัน
เออ
ปีกมันจะไว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปีกไก่ชาแนล เจ้าหมีมันชอบกินปีกไก่นะท่านผู้ชมมาเลยอ้วน
เอ้าฉันฉันเดินลงมา
<laughs> คุณไม่กระโดดหรอก
ฉันเดินลงมาแล้วอะ
ได้เออ
ฉันวิ่งไปได้ไหมเนี่ย
ฉันตาย
วิ่งเข้า
ฉันสลายเป็นผุยผง
วิ่งเข้าห่วงได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งเข้าห่วงกันได้
เย้
<laughs> ไหนลองดูดิ
นี่เขา
เออวิ่งเข้าห่วงอะ
มือ
นี่นี่ฉันจะวิ่งเข้าห่วงอีกอันหนึ่งแล้วเฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะนี้
เราสะโอ ลาเรเอ้าตายแล้วบ้า
เฮ้ย ไปด่านใหม่
ด้านไหน ซุ้มประตูหิน
ซุ้มประตูหินนะฮะ
ไหนวะ ตรงนู้นดีกว่า
ไปทางไหน เออไป
สามสอง สู่อิสรภาพ ปีกันจีกะปีกันจื้อ
ฟิวลงน้ำเดี๋ยว
โอ๊ย ตะหมี
แตกกระจาย ลมนายไปติดโขดหินเนาะ
ใช่ใช่ใช่ฉันเจ็บ
ฉันตัวแตกไปแล้ว
เอาใหม่ทีดิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ซุ้มประตูหิน
ลองลงอีกด้านหนึ่งดิ
ตรงไหน
นี่ด้านนู้น
ไปพาฉันไป
ไป
โดดฟิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกือบไม่ทันแล้ว
เฮ้ย ไม่ได้เข้าห่วงเลยมาเห็น
นายเห็นฉันไหมเฉียดเฉียด
เนี่ยฉันก็อยู่ใกล้ๆนายนี่แหละ
มาไปด่านต่อไปกัน
ไปด่านต่อไป
คือ double cheese
ด็อปเปอร์ ด็อปเปอร์
double cheese อะไรของฉัน
ทางไหนวะเนี่ย
เนี่ย
เออลงทางนี้ไปเลยจะบินเข้ารูไปเลยได้ปะไปเลยนะ
กระโด ด เฮ้ย
ฟิวเฮ้ยมันมีรูอยู่ตรงนี้
ทำไม่เข้าอ่ะ
ฟิวฟิว หัวหลุด <laughs> กลางร่มไม่ทัน
จะพุ่งเลยเอาใหม่ดิ
เอาใหม่เอาใหม่ ด็อปเปอร์ใหม่
ลองทำให้ลงหรูดิ
ลงรู
รูรูหรูอะไรเหรอหรูอะไรเหรอ
ลงรูไหนล่ะ เดี๋ยวนะหารูก่อน
เอ้าคอมพิวเตอร์
ฉันก็โดดลงรูเฉยๆนี่แหละ พี่เอาเลยรู
ถ้าจะเราแบบกระโดดดู บอกไม่ต้องกางปีก เฮ้ยมันเลยอ่ะถ้าไม่ถอดปีกมาเลย
เออมันเลยรู มันเลยรู หรือจะเข้าห่วงได้ไหมเข้าห่วงเข้าห่วงเข้าห่วงเอาไม่เข้า
ขอลองใหม่อีกทีเดียว ดับเบิล สุราเป็นเหตุให้พิการได้ อาป้าเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนด่านใหม่กันเพื่อน
เดี๋ยวฉันร่อนอยู่ฉันร่อนอยู่เดี๋ยวขอร่อนร่อนเข้ารูก่อนนะปึ๊บดูที่จะเข้าได้ไหม แฟบไป
ตาย
แหละหัวขาด
ไปหินกัน
หินเคสเขต
เคสเดทหรือเปล่า
เออไม่รู้ฉันอ่านถูกหรือเปล่านะ
สาม
สอง
สอง
ไปฟิวสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
อ้าวฉันตายตรงเนี้ย
ฟิวเข้ารูไปเลยฟิว
ตายเอือ
หัวทะลุดินไปเลย
เอาใหม่ลองพร้อมกันดูดิ
เอาอีกทีหนึ่งนะ
อ้อยไม่พร้อมกันฉันตีมือนายเนี่ย
ไหนอะนายอยู่ไหน
เอา ฉันตายผิดฐาน
เอามา ด่านหินดิ ฉันรอนายอยู่ตรงเรดบู
มาหนึ่งสามมาดูใกล้ๆกัน สองหนึ่ง W นะ W
วิวสนุกสนุกสนุกดูที่จะเข้าห่วงได้ไหม
เข้าเอ้า
เข้ารูได้ไหม
โอ๊ย
เข้ารูก็โอ้ย
ฉันลองใหม่ดีดิสนุกดี
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยฉันไม่ชอบผู้หญิงล้ม
เอาใหม่ การที่จะเข้ารูได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ยฉันว่า
ถึงมาเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องง่าย ฮึบฮึบฮึบ ฮึบเฮ้ยโอ๊ย เฮ้ย
เฮ้ยฉันเข้าได้อีกแล้วเฮ้ย
ทำไมนายเก่งจังวะ ฉันเห็นหมีบินผ่านด้วย
จะรอดหรือเปล่าเนี่ยกลางร่มเว้กลางทันด้วย
อือซาบาเลอ อือซาบาเลอ
นั่นแหละเข้ารูนั่นแหละเข้ารูนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อือซาบาซาบาอาวีซาบาอาวีซาบี
นั่นไงนั่นไงกลางร่มสิกลางร่ม โอเค ไปด่านต่อไป
เอาเปลี่ยนด่านใหม่ บันไดปีศาจ
บันไดปีศาจ รูอยู่ไหนเราจะหารูก่อน
ดูอยู่ตรงนู้นเนี่ย
ไหนวะ โอ้โห ไกลมากอะทำไงถึงจะไปได้วะเนี่ย
ก็เหาะไป
ห่อไป วิเอ้ากลางร่มเลยวะ
ผจญภัยไฟเบื่อพากันท่องไปอ้าวมันลงเลย
<laughs>
ไป อ้าวเข้าพีดาอีกแล้ว ไอ้เข้าพีดาอีกแล้ว ต้นไผ่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
คอยเป็นเพื่อนแหวกันเชื่องไป
บันไดปีศาจ
มา เรากำลังรอเรากลางร่มมาเลยนะเดี๋ยวกด S ค้าง
กลางเลยเหรอ กลางร่มเลยเหรอ
ไป กัน กด S เลย
อืม
กด S
ลอดถ้ำลอดถ้ำ
กด S มาทำให้เราอยู่สูงค้าง
ใช่
กด S ค้างนะ ไม่ใช่ H นะ S
Yes yes
ทำไมรู้สึกว่าฉันต่ำจังวะ
เฮ้ยฉันจะลอดภูเขาได้เปล่าวะเนี่ย ต้องปักหัวลงนิดนึง เออ ธงของนายนี่ร่มนายมันเป็นธงสหรัฐ
พระเจ้าเป็นคนสหรัฐฉันเป็น
แต่ธงของฉันเป็นลายเยลลี่
ฉันเป็นเบนไลโจโจไบเดน
<laughs> ดูที่จะเข้าห่วงได้สักห่วงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้
พี่ฮิวพี่ฮิว
เช่งอะเช่ง ชิง
พี่ฮิวเข้าห่วงไหนดีวะ เฮ้ย มันจะลงแล้วว่ะ ไม่ได้ว่ะ
ลงเลยลงเลย รอใหม่อีกทีดิ คราวนี้เราจะลองพุ่งแบบแรงๆดู
โอเค พุ่งไปเลยนะ
อ่าฮะ มีคนลง
หนึ่งสองไป
ไม่แล้วสารนายไปไหนอะ
<laughs> ไม่รู้ฉันลืมนับ จะพุ่งไปทางไหนดีวะเนี่ย
การร่วม
จะชนหินตายหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย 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 มันหมุน
ใช่
เอ้ย กลางเออ
ดูสิ ฉันจะรอดอยู่ดูดิ
<laughs> นายเห็นศพฉันปะ
เห็นดิเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
ด่านนี้เข้าห่วงยากว่ะห่วงมันอยู่ไกล
ดึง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 
เราต้องไปฝึกกันอีกเยอะนะเนี่ย
ดึงดึงดึง
เฮ้ย นายอย่าตกน้ำนะ เออ ไว้ข้ามฝั่งไว้ให้ได้กล้วย จ๋อม
ปาไปด่านต่อไปอ่ะ
<laughs> โอเค ด่านสุดท้ายแล้ววูฟเฮโล
ด่านต่อไปคือ วูฟเฮโร
คืออะไรวะ วูฟเฮโล
เฮ้ย
เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย
คือกระโดดเลย
เอ้ย มันหล่นลงมาจากไหนวะเนี่ย
ไปไปทางค่ายทหารเพื่อน
ห่วงอยู่ไหนอะ
ทางโน้นค่ายทหารไปค่ายทหารดีกว่า ค่ายทหาร
ไป ฉันกำลังไป นายกางร่มแล้วเหรอ
กันแล้ว
โอ้ยด่านนี้เราไม่เห็นห่วงเลยวะห่วงมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไกลมากอะ
ไหนวะหัว ไม่เห็นเลย
นี่ฉันจะลงตรงเครื่องบินเลยนะ
เออลงไหนก็เชิญลงมาเถอะให้มันได้จริงเถอะ
ฉันจะลงขี่เครื่องบินเลยนะคอยดูนะ
ไม่ได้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  ไม่ได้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 
นี่ไงใกล้เคียง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กระโดดขึ้นเอาก็ได้ปะ นี่นี่
ฉันขอจองฉันขอจอง
<laughs>
นี่ฉันมีฉันมีปีกสีเขียว
เออ
เข้ากับสีนี้เลยเหมือนกันเดะเลย
ใช่ ฉันปีกสีเหลืองว่ะ
เราลองกระโดดใหม่ดิกระโดดลงไปในน้ำ ตืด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  แล้วกระโดดลงไปในน้ำแบบไม่ต้องกางร่มด้วยอ่ะ น้ำ
ไหนอะ แล้วนายจะลงน้ำเพื่อ
ก็ลงน้ำเพื่อทดสอบไงว่ามันจะเป็นยังไง
ฉันว่ายน้ำไม่เป็น
เออไม่เอาไม่เป็นก็ช่างมันก็ตายไป ทางร่มดีกว่า
เฮ้ยฉันลงไปในรูนี่ดีกว่า
อย่า อย่า ยังไม่ตายนะบอกก่อน มันตายแล้ว
เอามาลองอีกทีหนึ่งเราไปหาห่วงกัน ดูดิว่ามันจะถึงห่วงหรือเปล่า
นี่ไงหัวอยู่ตรงนู้น
เออไปดิไปให้ถึงดิมันจะไปถึงได้ไงวะเนี่ย ลองดูดิมันจะไปถึงหรือเปล่า
โหในพุ่งไปอ่ะนะ
เออนายก็พุ่งมาดิ
ไม่พุ่ง ฉันนี่นั่นอยู่ เขาเรียกว่าอะไร ฉันเหาะอยู่ นายอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โคตรไวเลย ถ้าไม่เห็นนายด้วย พี่เดี๋ยวผสมดูมาว่าข้างหลังดี
เออ
ลองอย่าง สวัสดิภาพ ฉันกำลังลงไปเพื่อนในรอฉันด้วย
มา
ปัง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  ปัง
นายอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ปังปัง
โอ้ยฉันเห็นนายแล้วร่มสีน้ำเงินมาแต่ไกล
ปัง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  ปัง
นายเห็นใช่ไหมฉันกระโดดอยู่เนี่ย
เห็น ตัวเล็กๆเหมือนขี้มด อะไรขำอะไร
ไหนอะ ไปไหนแล้ว
ดูดิดูดิดูดิ
เอาไหม
เย้ โอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไหนอะนายอยู่ไหนอะฉันจะไปหานาย
กด subscribe ให้เป็นกำลังใจกับน้องทันทันด้วยนะครับ
มาลงมาถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปตรงไหนอ่ะกลางร่มไม่ได้
เออ
โอ๊ยอ้ายฉันกิ้งแล้วฉันตาย
โอเคลาไปก่อนคลิปนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวเราต้องไปฝึกกระโดดร่มกันใหม่